โอ้ยโดนพ่อนมแตก น้องพ่อดู เอา
ใส่ให้ไม่สวยเลยมามามา ใส่ใส่หล่อนเนี่ย
จ้า
ใส่ให้
คือตรงเนี้ย
ใส่ไว้ดีๆเอาเออเออ โอ้ เก่ง
ช่วยพ่อดูหน่อย
อืม
เคยไหม
สวยค่ะ
เคยไหมจ้า เคยไหมจ้า
สวยไหมสวย
ฉันเคยไหม
สวยค่ะ
มันมีเลยที่แก่
เอากางเกงเหรอเนี่ย
มาเป็น
กางเกง
เป็นไข่ใน
สวยไหม
เอาคือหัวใจอันนี้ มาใหม่เป็นบ่นี่
น้ำเท้า
รองเท้าจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะไม่ใช่รองเท้าค่ะ
<laughs> ลุงวิทย์เปิดของขวัญ
เอาหอมแก้มหอมแก้มลุงวิทย์ก่อนของขวัญวันเกิด
เอ้
หน้าผากด้วยหน้าผากด้วย
ย หน้าผากด้วยเอ้ยหน้าผากด้วยเอ้
เอาฝั่งนี้ด้วย
ย เอาเสร็จปาก
อันนี้เก็บไว้น้ำหอมน้ำหอม อาซี่ใช้ ใช้
อันน้ำหอมอะไรขวดใหญ่แท้
ทั้งน้ำหอมฉีด
ฮะ
อุ้ยอุ้ยจมูกว่าใส่นั่น
เออ
ใส่ตรงไหน
ใส่โอ้ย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 
เออใส่ตรงนี้เหรออุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยไหนหน่อยไหนใส่นะ
อุ้ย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 
เอ้ ย ใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่หน่อยตรงนี้เหรอในลุงวิทย์ไหน
เอ้ ยมันคือลูกแขกจังเลย
แม่ลองมองดู
ลุงวิทย์ไหนลุงวิทย์ไหนใส่ให้ดูหน่อย
เอาเอาอันนี้ใส่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ นี่นี่นี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เฮ้ยอ่ะ
ผี
เอาเอาเก็บไว้
คนนี้คนนี้ไม่เห็นหน้าเลย
เก็บไว้นะเก็บไว้
คนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามือออกเอามือออกเอามือออก ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวาน
ไม่
เอายิ้มหวาน
ไม่
เอาลุงวิทย์ไปเก็บเอายาไปใส่กระเป๋าไว้ก่อนลุงวิทย์จะลืมยาแม่
มาเลย
อะไร
ไหน
อะไรจ๊ะ
ไม่ติดไข่เลย
อะไร ไปไหน
ไม่มีไข่เลยไม่มีไข่เลยนะ
ว่าข้อยนิสัยบ่ดี ว่าข้อยเฮ็ดมอไซค์เจ้าเอาผ้าคลุมมอเตอร์ไซค์
อะไรนะน้องเพชรว่าอะไรนะ
น้ำเพื่อนแขนหยด ผมรู้อะอะไร
อาทำไมแก นั่งอยู่นี่นะนั่งไป
อะ ทำไม
<laughs>
นี่ทำไมพลอย
เออลุงวิทย์ทำไมพลอย
อะไร